กราบสวัสดีสมาชิกชาวทีเด็ดเป็ดย่างทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ นะครับ เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้เรามีฟุตบอลมาให้ชมทั้งหมด สาม คู่นะครับ แต่วันนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตะกันอย่างมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาลีกาบุนเดสลีกาอะไรก็ตามนะครับ แต่ผมจะมีให้เพียงแค่ สาม คู่เท่านั้นนะครับ บอลที่ บอลเต็งนะครับ แยกเต็งแยกสเต็ปหรือว่าอะไรนะครับ เราลองเข้าไปดูตามที่ผมจะวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่ง Subscribe อะไร ก็ตามแต่นะฮะ ก็ที่เป็นช่องทางติดตามผม ส่วนใครที่จะติดตาม ผมโดยตรงเลยนะฮะ ก็แอดมาที่แอดบอล วี ไอ พี ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาชมคู่แรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับ จะเป็นกัลโช่เซเรียอานะครับของอิตาลีนะฮะ ระหว่างโคโมนะครับพบกับทางด้านมอนซ่านะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาไทยนะครับ สำหรับผลงานห้านัดล่าสุดของทางด้านโคโมกับทางด้านมอนซ่านะครับ ที่เคยพบกันมานะครับ ล่าสุดที่เขาเคยเจอกันมานะครับ ก็โคโมชนะไปทั้งหมด สองต่อศูนย์ นะครับ มอนซ่าชนะไป สามต่อสอง นะครับ แต่ต้องปี สองพันยี่สิบเอ็ด นู่นเลยนะครับ เจอกันในดิวิชั่น ซี หนึ่ง นะครับ ซี หนึ่ง เอ นะครับ ก็ เสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็มอนซ่านะครับ ไปยิงโคโมในบ้านนะฮะ ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็เสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับ ในปี สองพันสิบห้า ปูดเลยนะฮะ โคตรนานนะครับ ส่วนความเชื่อมั่นในวันนี้นะครับ ผมคิดว่าทางด้านทั้งสองทีมเนี่ยไม่ชนะใครในลีกมาเป็นเวลาหลายเกมแล้วเนี่ย เกมนี้ผมฟันธงว่าเสมอแน่นอนเลยครับ เอาไปเลย ห้าดาวไก่ย่างเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของทางด้านนักเขียนนะครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับ โคโมนะครับ ห้านัดล่าสุดนะครับ ผลงานของเขานะครับ ก็เพิ่งแพ้ฟิออเรติน่านะครับ แต่ว่านัดนั้นโดนใบแดงนะครับ โดนไป สองต่อศูนย์ นะครับ เสมอกับทางด้านเจนัวนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง นะฮะ ไปเยือนเอมโปลีครับ แพ้เอมโปลีมา หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ แล้วก็ พบกับทางด้านลาซิโอนะฮะ ใบแดงทั้งคู่เลยนะ ห้าต่อหนึ่ง ครับ แล้วก็พบกับทางด้านกระทิงหินตอริโน่นะฮะ ก็โดนยิงไป หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ ทางด้านการเฝ้าบ้านของทางด้านโคโมจาก ยี่สิบ นัดนะครับ ก็ แพ้ไป สาม ครั้งนะฮะ แล้วก็เสมอไป หก ครั้งนะครับ นอกนั้นชนะเลี่ยมเลยนะฮะ แต่ว่าตรงนั้นต้องดูด้วยนะครับ ว่าเขาเพิ่งขึ้นมาจากดิวิชั่นสองนะครับ ทางด้านโคโมนะฮะ นัดถัดไปนะครับ จะต้องไปเยือนเอเซเวนิสนะฮะ แล้วก็เปิดบ้านรับการมาเยือนกับ อาร์ เอส โรม่านะครับ ในวันที่ สิบหก เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ นะครับเรามาดูผู้ท้าชิงกันบ้างนะครับ สำหรับ ทางด้าน เอฟ ซี มอนซ่านะครับ ก็ ห้านัดล่าสุดนะครับ ไปเยือนตอริโน่นะครับ เสมอกันมา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เฝ้าบ้านนะฮะเจอลาซิโอยิงไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับเฝ้ารังอีกนั่นแหละครับเจอเอซีมิลานนะฮะกระทุ้งไปหนึ่งต่อศูนย์เช่นกันนะครับไปเยือนแอตแลนตานะครับแน่นอนนายโดนแน่นอนนะฮะสองต่อศูนย์นะครับเสมอกับเอเซเวนิสนะครับสองต่อสองนัดนั้นโดนใบแดงนะครับถือว่าโอเคนะครับ แอบส่องเกมเยือนของทางด้าน เอ ซี มอนซ่ากันบ้างนะครับก็แพ้ไปทั้งหมดแปดครั้งนะครับแล้วก็เสมอไปทั้งหมดแปดครั้งนะครับนอกนั้นชนะหมดเลยนะครับ ส่วนนัดถัดไปนะครับ เอซีมอนซ่าจะต้องไปเยือนโบโลญญานะครับแล้วก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของอูดิเนเซ่นะครับในวันที่สิบเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสี่นะครับ แผนการเล่นในวันนี้นะครับของทางด้านเจ้าบ้านโคโม่นะครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับจะมีทางด้านเลน่านะครับ เป็นผู้รักษาประตูนะครับเฟเดริโกบาบรานะครับแล้วก็โกดานิก้านะครับเป็นยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กตรงนั้นนะครับและใช้โมริโน่กับไอโอวินวิ่งซ้ายขวานะครับจะมีลูคัสลาคุนย่านะครับนิโคปาสนะครับคอยปั้นเกมและแพทริกคูโตเน่นะครับเป็นยืนเป็นหน้าเป้านะครับสำหรับทีมเยือนอย่างทางด้านมอนซ่านะครับจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับแผงหลังจะมีบาบายมาลี่นะฮะแล้วก็คานดิโอล่าคาโบนี่ยืนเป็นสามประสานเกมรับตรงนั้นนะครับแผงกลางรับนะครับจะเป็นอเล็กซานโดเบียงโก้นะครับดานี่โมต้าคอยปั้นเกมนะครับส่วนหน้าเป้านะฮะจะใช้มิลานดาจูลิกยืนค้ำตรงนั้น ทางด้านตารางคะแนนนะครับทางด้านโคโม่นะฮะมีทั้งหมดสิบแต้มนะฮะอยู่อันดับที่สิบแปดส่วน เอฟ ซี มอนซ่ามีทั้งหมดเก้าแต้มอยู่อันดับที่สิบเก้านะครับถือว่าอยู่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับส่วนจะถามว่าเอ๊ะวันนี้ตะเลิงนายจะให้อะไรนะครับผมคงต้องให้อยู่ทีมเยือนนะครับอย่างทางด้านมอนซ่านะครับก็ เพื่อนจะไม่ทิ้งกันได้ไงโอ้โอ้โอ้นะครับก็คือว่าเพื่อนนะฮะก็คือจะไม่ทิ้งเพื่อนนะฮะ <laughs> นะครับอย่าเผลอนะฮะเดี๋ยวเพื่อนข้ามหัวไปนะครับโอเคนะฮะฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่ง ติดดาวอะไรกันไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ส่วนใครจะมาอยู่ ครอบครัวเดียวกันนะครับก็จะเป็นแอดบอล วี ไอ พี นะครับหรือตามลิงก์ด้านล่างนะครับมาดูคู่ถัดไปกันดีกว่าครับ คู่ถัดไปนะครับจะเป็น คู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดพบกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับจะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็คู่นี้จะลงแข่งในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่มบ้านเรานะครับ สำหรับผลงานที่เคยพบกันมาระหว่าง เลสเตอร์กับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะก็ไปเยือนกันมานะครับครั้งล่าสุดนี่นะฮะเบรนท์ฟอร์ดโดนใบแดงนะเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับไปเจอกันในบ้านเลสเตอร์นะฮะก็เสมอกันไปสองต่อสองนะครับแล้วก็ในบ้านเลสเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับเลสเตอร์ชนะมาสองต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ไป ไปเลสเตอร์ไปเยือนนะฮะก็ชนะมาสองต่อหนึ่งนะครับแต่ว่านอกนั้นเป็นบอลถ้วยนะครับเลสเตอร์จะกินเรียบนะฮะ มาแอบส่องผลงาน เจ้าบ้านบ้างนะครับก็ห้านัดล่าสุดนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเพิ่งไปเยือนเอเวอร์ตันนะโดนใบแดงซะด้วยนะครับก็ เสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับเบรนท์ฟอร์ดเฝ้ารังนะครับพบกับบอร์นมัธนะฮะสามต่อสองไปเยือนฟูลแลมแพ้ฟูลแลมสองต่อหนึ่งครับ เล่นบอลถ้วยนะครับเจอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะฮะเสมอกันมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ เปิดบ้านรับการเยือนอิปสวิชนะฮะก็ชนะไปสี่ต่อสามอย่างสุดมันนะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าในอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับผม ในนัดถัดไปนะครับเบรนท์ฟอร์ดจะต้องไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็กลับมาเฝ้ารังครับพบกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลในวันที่เจ็ดเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสี่นะครับ ทางด้านผลงานทีมเยือนอย่างเลสเตอร์นะครับห้านัดล่าสุดนะฮะก็เปิดบ้านพ่ายให้กับเชลซีนะฮะมาสองต่อหนึ่งนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนยิงไปพลุนเลยนะสามต่อศูนย์นะครับพบกับทางด้านอิปสวิชนะเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับไปเล่นบอลถ้วยพบกับแมนยูไนเต็ดนั่นอีกนั่นแหละครับอ่าก็ห้าต่อสองนะครับแล้วก็ เล่นในบ้านนะครับโดนนอตติงแฮมฟอเรสต์ยิงคาบ้านไปสามต่อหนึ่งถามว่าผลงานดีไหมไม่ดีเลยนะฮะก็จากห้านัดล่าสุดก็แพ้ไปถึงสี่ครั้งเสมอหนึ่งครั้งนะครับ จากการเยือนยี่สิบนัดนะครับเลสเตอร์แพ้ไปทั้งหมดสิบครั้งนะฮะเสมอห้าครั้งนอกนั้นก็ชนะห้าครั้งนะครับถือว่าผลงานก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในนัดถัดไปนะครับเลสเตอร์จะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนไอ้ขุนค้อนนะครับก็ แล้วก็กลับมาเฝ้ารังเหมือนเดิมนะครับพบกับทางด้านไบรตันนะครับในวันที่แปดเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสี่ครับ ด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะมาในแผน สี่สามสาม นะครับจะเป็นผู้รักษาประตูใช้มาร์คแฟลคเคนนะฮะแล้วก็ลินคอนพินน็อกเป็นยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับแบ็กซ้ายขวาใช้ลีวิฟพอตเตอร์ฟันเดอร์เบิร์กจะมีเจเนลนอร์กาดเจนเซนนะครับเป็นตัวปั้นเกมอยู่แดนกลางส่วนสามประสานนะครับจะใช้ดัมสการ์ดนะครับโยฮันวิซ่านะครับและเอ็มบิโมนะครับจิ้งจอกสยามวันนี้จะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นะครับจะมีฮัมเมอร์เซนนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับวูฟเฟล็กนะครับวัสกาดนะครับก็ยืนคู่เป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับซูมาเซ่กับแฮร์รี่วิงยืนเป็นกลางรับนะครับ ส่วนกลางเชิงลุกนะครับจะเป็นโบนานอนเต้นะครับ เอ็น ดี ดี เอ็ม วี ดี ดี และใช้หน้าเป้ายังคงเป็นเจมี่วาร์ดี้นะครับตัวแก่และเก๋าเหมือนเดิมครับทางด้านตารางคะแนนในวันนี้นะครับก็ เบรนท์ฟอร์ดนะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับถือทั้งหมดสิบเจ็ดแต้มนะครับส่วนเลสเตอร์นะฮะอยู่อันดับที่สิบหกนะครับมีทั้งหมดสิบแต้มครับผม ถ้าจะถามว่าผมให้อะไรนะครับสำหรับทีเด็ดเป็ดย่างวันนี้นะครับคู่นี้นะฮะผมให้มองไปที่เลสเตอร์ครับยังไงก็ต้องเลสเตอร์ครับถ้าเกิดใครอยากได้ข้อมูลดีๆหรือ ความชัดเจนความแม่นยำกว่านี้นะครับ แอดไลน์ไปที่นะครับ บอล วี ไอ พี นะครับเรามาดูคู่ถัดไปกันต่อนะครับ คู่ถัดไปจะเป็นคู่ระหว่าง เฟเยนูร์ดพบกับฟอร์ทูน่าซินดาดนะครับเป็นจูบิแอร์ลีกนะครับลีกเนเธอร์แลนด์เตะกันเวลาตีสองบ้านเรานะครับ จากฟอร์มที่เคยพบกันมานะครับเฟเยนูร์ดพบกับฟอร์ทูน่าซินดาดนะฮะก็เฟเยนูร์ดชนะฟอร์ทูน่าซินดาดมาหนึ่งต่อศูนย์นะครับไปเสมอกันมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับเฟเยนูร์ดไปเยือนฟอร์ทูน่าซินดาดชนะมาสี่ต่อสองครับแล้วก็เปิดบ้านรับการเยือนของฟอร์ทูน่าซินดาดนะฮะก็เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับไปเยือนฟอร์ทูน่าซินดาดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ชนะมาทั้งหมดสามต่อหนึ่งนะครับถ้าจะให้มองนะครับส่วนมากที่เจอกันสิบครั้งเนี่ยเฟเยนูร์ดจะดีกว่านะครับ ส่วนความเชื่อมั่นในวันนี้นะครับผมคิดว่าทางด้านเฟเยนูร์ดซ็อกเตอร์ดัมเนี่ยนะฮะก็ชนะมาทั้งหมด หกถึงเจ็ด ครั้งนะครับก็ฟอร์ทูน่าซินดาดเนี่ยอ่อนด้อยมากนะครับผมคิดว่าน่าจะชนะอย่างแน่นอนนะครับสี่ดาวนะครับ <laughs> เชื่ออาตมาเถอะนะครับ <laughs> ก็ว่ากันไปนะฮะ มาเช็คฟอร์มล่าสุดของทางด้านเฟเยนูร์ดกันบ้างนะครับเฟเยนูร์ดเพิ่งเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาสามต่อสามอย่างโอ้ผมร้องว้าวเลยนะฮะก็ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็เฝ้าบ้านนะครับชนะเฮโรวินนะครับไปทั้งหมดสามต่อศูนย์นะครับชนะแอมเมเลซิตี้นะครับสี่ต่อหนึ่งนะครับแพ้ให้กับเรดบูลซันบวกนะฮะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสามต่อหนึ่งนะครับแล้วก็พบกับอาร์เซอักมานะครับก็ชนะไปได้สามต่อสองนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ ผลงานของเฟเยนูร์ดนะครับจากยี่สิบนัดนะในการเฝ้าบ้านนะครับก็แพ้ไปทั้งหมดสี่ครั้งนะฮะแล้วก็เสมอไปสองครั้งนอกนั้นชนะรวดเลยทีเดียวนะครับ ในนัดถัดไปนะครับเฟเยนูร์ดต้องไปเยือนวานวายนะครับแล้วก็กลับมาเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับพบกับสปาร์ตาปรากนะครับ ผลงานทางด้านทีมเยือนนะครับเพิ่งเปิดบ้านรับการเยือนทเวนเต้นะครับทเวนเต้ซัดไป สองหนึ่ง นะครับเจอกับชวเล่นะครับสามต่อหนึ่งนะครับเจอกับเฮเลวินนะครับชนะเฮเลวินไปสามต่อศูนย์นะครับเจอกับเดอร์ทิฟเฟอร์นะครับก็ไปกดมาสี่ต่อหนึ่งครับแล้วก็พบกับ เอฟ ซี โฮปเดเกนนะฮะก็ชนะมาได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับ ทางด้านเกมเยือนของฟอร์ทูน่านะครับแพ้ไปทั้งหมดสิบครั้งนะฮะเสมอไปทั้งหมดหกครั้งนะครับชนะสี่ครั้งเยือนไม่ค่อยดีเลยนะครับ นัดถัดไปของฟอร์ทูน่านะครับจะต้องไปเยือนฮังเคิลมิไนโลนะครับแล้วก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของวาวายนะครับในวันที่สิบห้าเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสี่ครับเฟเยนูร์ดจะมาในแผน สี่สามสาม นะครับแผงหลังจะใช้เดวิดฮันโคลนะครับเกอร์นอฟทราวเกอร์นะครับส่วนกองกลางจะเป็นควินเทนทิมเบอร์นะครับแล้วก็มิลัมโบและใช้จูเลียนคารันซ่ายืนเป็นหน้าเป้าครับส่วนทางด้านฟอร์ทูน่านะครับจะมาในแผน ห้าสี่หนึ่ง นะครับจะใช้โรดิโกครูสนะครับแล้วก็โรแลนโรเซียนะครับแล้วก็พินโตยืนเป็นแผงหลังนะครับกลางใช้ไลอันฟอสโทยืนคู่กับทิฟฟานออตเต้ส่วนหน้าเป้าจะยังคงใช้มอร์แกนไอโก้เป็นหน้าเป้าเช่นเดิมครับผมทางด้านตารางคะแนนนะครับเฟเยนูร์ดยังคงอยู่อันดับที่สี่นะฮะถือครองอยู่ยี่สิบแปดแต้มส่วนฟอร์ทูน่าซินดัสนะครับมีทั้งหมดสิบเจ็ดแต้มนะฮะอยู่อันดับแปดครับส่วนวันนี้ถ้าจะถามว่าผมให้อะไรผมคงต้องให้ไปที่ เฟนูดนะครับสองสามศูนย์นู่นแหละครับ ส่วนใครที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ แอดบอล วี ไอ พี นะครับ ตามลิงก์ข้างล่างแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากระดิ่งติดดาวอะไรให้ผมด้วยนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ